วันนี้มาแจกสูตรไก่ทอดกรอบคั่วพริกกระเทียมเด็ดๆกันครับ เมนูนี้ทำง่ายมากๆเลยนะ ทำแค่ 3 นาทีเนี่ยก็ได้กินเมนูอร่อยๆแล้วนะครับ เมนูนี้กินกับข้าวสวยเด็ดมากๆเลย เดี๋ยวเราเตรียมไก่ทอดกรอบแช่แข็งกันก่อนนะครับ อันนี้ผมซื้อมาจากแมคโครนะ ต้นทุนตกเฉลี่ยประมาณชิ้นละ 19 บาทนะครับ วันนี้ผมใช้ 3 ชิ้นนะครับ เพราะว่ากินกับพี่ชาย 2 คน เราจะเอาไก่เนี่ยไปเข้าไมโครเวฟก่อนประมาณ 40 วินาทีนะครับ และนำมาลงทอดในน้ำมันร้อนๆนะครับ ทอดออกมาเสร็จเรียบร้อยหั่นให้เป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ จากนั้นเรามาเตรียมเครื่องในการผัดนะครับ มีกระเทียมเจียวสำเร็จรูปนะครับ มีต้นหอมซอย มีพริกซอยนะครับ วันนี้เราใช้แค่นี้นะครับ ไม่ต้องทำการปรุงรสใดๆเพิ่มเลย เพราะว่าตัวเนื้อไก่เนี่ยมีรสชาติอยู่แล้วนะครับ ขั้นตอนในการทำก็ง่ายมากๆเลยครับเพื่อนๆ ตั้งกระทะนะครับ จากนั้นให้ใส่ไก่ทอดลงไป ใส่พริกลงไป ต้นหอมตามลงไปนะครับ และกระเทียมเจียวครับ จากนั้นนะครับทำการคั่วด้วยไฟกลางๆนะครับ คั่วไปกับกระทะแบบนี้นะครับ เพื่อให้ตัวกลิ่นของพริกแล้วก็กระเทียมเจียวเนี่ยหอมนะครับ แนะนำว่าอย่าใช้ไฟแรงมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไหม้นะครับ ทำการคั่วไปเรื่อยๆสักประมาณ 1 นาทีถึง 2 นาทีนะครับ เพื่อให้กลิ่นหอมเนี่ยตลบอบอวนเคลือบไปกับตัวเนื้อไก่ทอดกรอบนะครับ นี่จะบอกว่าผมลองทำเมนูนี้ให้เพื่อนๆที่บ้านผมกินนะครับ เพื่อนๆก็ชอบนะครับ บอกว่าอร่อยทั้งนั้นเลยกินกับข้าวสวยนี่เด็ดมากๆ แต่ว่าถ้ามีข้าวต้มเนี่ยก็กินได้เลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มใดๆด้วย เสร็จเรียบร้อยก็ตักเสิร์ฟแบบนี้เลยนะครับ ใครที่มีเมนูกับข้าวอื่นๆนะครับ เช่นไข่พะโล้หรือแกงพะแนงนะครับ ก็สามารถนำมากินคู่กันได้เลยนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบแล้ว ลองทำตามดู ทำตามแล้วเป็นยังไง คอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปด้วย ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ รับรองว่ามีเมนูเด็ดๆง่ายๆ มานำเสนอทุกคนอีกแน่นอน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ